ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ พวกมึงยังจะเรียนสายนี้อยู่ปะวะ
มึงนี่สร้างแต่เรื่องเดือดร้อนให้กูตลอดเลยนะแล้วในสมองพวกมึงเคยคิดเรื่องดีๆมั้งไหม
คนดีๆเยอะแยะเสือกไม่เอาเสือกเอาไอ้เหี้ยนี่
ไม่รู้ว่ะ กูว่ามันเป็นเสน่ห์ของสายนี้ว่ะ มันสอนให้เราเอาตัวรอด
มึงไม่ต้องคิดมากนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ
มึงเก็บข้าวของจากบ้านกูเลยนะแล้วอย่าเสือกกลับมาอีก
สำหรับกูอ่ะเพื่อนกับสถาบัน แม่งสำคัญเท่ากัน
งานหินเหล็กไฟปีเนี่ย กูว่ากนกพายุไม่เอาแน่ ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งโหดจริง
แต่ถ้ากูไม่อยู่บูมึงไม่อยู่ชนเราจะตีกันปะวะ
แต่เหมือนมึงกับกูจะดวงชง
สนใจแค่โชว์กูเลยไหม
อย่าให้กูเจอแม่งแล้วกัน
เตรียมตัวสวดอภิธรรมศพไปเลยสัส
และอย่าเสือกมายุ่งกับลูกสาวกูอีกเพราะคนอย่างมึง ไม่มีอนาคต
ถึงพวกผมจะไม่มีอนาคตแต่ว่าผมก็มีหัวใจนะเว้ย
แล้วก็คมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนลุกกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุก
มึงอย่าเสือก
ไอ้เพื่อนกูเกิดมึง
คน
กูไม่สนใจแม่กูนอนกุ้มเพื่อนคำว่าจ่าฝูงกูคิดว่าเนี่ยคุ้มตำรวจมันก็ชุมระแวงจะโดนอุ้ม4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะตีมึงอย่ายกมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมันไม่เสือกเหรอปังปังปังมึงยังตีกันอีกเหรอคิดหน่อยเถอะพ่อหนุ่มอย่าเสลอถ้าไม่เจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเพอเลอมัวเมาคำเดียวถ้าเพื่อน
ไม่ในวิทยาโว้ย
ถ้าเป็นเพื่อนเกลอ
ไอ้สัตว์มึงทำลูกกูเหรอ
กูเชื่อนะเว้ย ว่าทุกคน ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้อยู่ที่ว่ามึงจะแสดงออกมาแบบไหนแค่นั้นเอง
หากเองคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว